Yeah, come on, baby. So what we gonna do when you do it in the house, baby? Uh-huh, uh-huh, yeah. Come on, dog. Just, just get it on.
นึกถึงตอนนั้นเธอหันมา ใจของฉันมันสั่น ทำได้แค่เพียงหลบตา ยิ่งตอนที่เธอยิ้มมาทำเอาฉันนอนไม่หลับ เธอรู้มันบ้างหรือเปล่า นั่งจ้องแต่เบอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเจสซี่ค่ะจาก Very ที วี Tuition แปดสิบห้า ค่ะ แล้วก็น้องจีจี้ค่ะสาวปอปีล่าสุด
ค่ะ พี่ก็ชื่อจีจีนะคะ เป็นสาวปอปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ
วันนี้ค่ะเรามีภารกิจค่ะ พาไปตะลุยแบบที่ลึกลับซับซ้อนแถวศิริราช แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเรายังไม่บอกว่าไปทำอะไร
ใช่
แต่อีกคนนึงคือยังไม่มาแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้อ๋อนี่ไงโทรมาแล้วตายยากสุดฮัลโหลอยู่ไหนคะโอ้ยไม่รอแล้วค่ะพี่ร้อนมากจีจี้ก็ร้อนมากคนสวยไม่ชอบรอไปเจอที่นู่นค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะก็เดี๋ยวเราก็รีบพุ่งไปเลยเนาะเพราะว่าแบบเราไม่ไม่ชอบการรอใครนะบอกเลย
ใช่ ร้อนมากด้วยเนี่ย
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
อ่ะฮะ
โอเคค่ะตอนนี้เรามาอยู่ตรงโป๊ะของท่าวัดมหาธาตุที่เรากำลังจะข้ามไปตรงศิริราชซึ่งโป๊ะนี่แบบบอกเลยว่าโคลงเคลงสุด
ใช่
จริง
น่ากลัวจังเลย กลัวโป๊ะล่ม
โป๊ะล่มฉันไม่กลัวฉันกลัวโป๊ะแตกโป๊ะแตกพูดเลยนี่แอปมานานมากเร็วรีบไปเร็วอีเจดรออยู่เดี๋ยวมันบ่นอีนี่ยิ่งแบบขี้วีนอยู่น่าเบื่อไปแล้ว
แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่
เอ๊ะพี่แจ๊คคะเมื่อกี้ที่เดินมานี่มันเป็นโป๊ะท่าวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ก่อนได้ยินว่าแม่จินบอกว่าถ้ามาที่นี่ก็ต้องเป็นท่าพระจันทร์นี่นา
อีบ้าถ้าอาจารย์เขาปิดไปตั้งนานแล้วเดี๋ยวนี้เขาให้มาวัดมหาธาตุน้องๆคะใครจะมารีบมาวัดมหาธาตุนะคะถ้าพระจันทร์นี่รอเกอร์นะหนูรอไปถึงดาวอังคารเลยนะคะไม่ได้ไปพี่บอกเลย ไม่มีเรือนะคะบอกเลยท่าพระจันทร์ตอนนี้ปิดค่ะปิด เข้าใจไหมคะคุณลูก
ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอยากขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ
เดี๋ยวแบบมีใส่เพลงไททานิกพูดเลยนี่คือแจ็ค กับโรสแจ็คกับนี่ปะหรือแจ็คกับโรสไม่รู้แหละ แกอย่าพูดสิเดี๋ยวก็ชูรักเรือล่มหลอกเมืองอีห่าไม่อยากตามหาเพชรอีนี่นะกลัวสุดจะถึงแล้วจะถึงแล้วอ้า นี่พูดเลยจะไปดูซีอุยสุดอยากจะรู้ว่าซีอุยกับป้าดองอ่ะหน้าต่างกันยังไง อ้า อ้า อ้า
ใกล้ถึงแล้วนะคะพี่แจ๊ค
เธอไม่ entertain เลยอ่ะหน่อยมากเลยเธอไม่ตื่นเต้นเลย
ก็นี่ค่ะจะถึงแล้วเดี๋ยวเราต่อไปแล้ว
เธอควรจะแบบเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าเห็นหน้าป้าดองก็คิดว่าแบบเป็นศพนวลฉวีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยเราจะถึงแล้วเนี่ยศิริราชเนี่ยบอกเลยตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่า
ว่า
หน้าป้าดอง
กับซีอุย
โอย เหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าอายุเท่ากัน
ใช่ค่ะ
เอาไงอ่ะแวะก่อนนะ
อยากแวะช้อปปิ้งจังเลย
มีหลายร้านเมอร์พูดเลยเร็วรีบไปเร็วอีเจ็ดรออยู่เดี๋ยวมันหมด เอาไงล่ะแวะก่อนดีไหมเนี่ย
เธองี่เง่าเข้าใจยากมากและเธอรักไหม ชอบขี้เหงาเข้าใจร้อนขี้งอนเธอรับมาได้ไหม
นางชักจากปัตตานีใช่ไหมไม่รู้จะชักแรงหรือเปล่า เดี๋ยวโทรหาเจก่อน ฮัลโหล นี่เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยฉันข้ามเรือมาแล้วนะนี่รอกันตั้งนี่ดูดชาชักจะหมดแก้วแล้วมาถึงแล้วเหรอไหนยะ อ่ะอยู่นี่ เอาพี่เราไม่บอก
อะไร
แล้วฉันจะหาเธอเจอมา
ไปดูดวงมา
แล้วเป็นไงดวงกุด
เออ เขาบอกว่าเนี่ย อยู่ใกล้กับเธอ ก็เลยต้องห่างหน่อยครับ
ก็เจออีตัวดีแล้วครบทีมแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปศิริราชกันเดี๋ยวให้จีจี้นำ
โอเคค่ะไปกันเลย
เหมือนเรื่องที่มีความหมาย คล้ายว่าเรา
เออ นางชักหลายสาขามากนางต้องชักจนมือหักแน่ๆรู้เลย ก็มาถึงที่นี่แล้วมีมุกหนึ่งจะต้องเล่นแน่ๆเพราะอาจารย์ยังไงก็ต้องเล่น
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สิริไม่ไหวแล้ว
สิริอะไรพี่
สิริอะไรอะหรอสิริราชไงคะอาจารย์ปิง
แปะค่ะ
ไม่น่าเล่นนะ
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอท่องเอาไว้จะโน้ตอย่าให้หายกลั่นมาจากหัวใจขอให้เธอโปรดฟังนะคนดี
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่แจ็คไปไหนแล้วคะเนี่ย
พี่แจ็คอู้ครับเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
ครับผม ก็ก่อนจะเข้าถ้าเป็นคนไทยนะฮะยี่สิบบาทครับ
ค่ะแล้วก็เป็นชาวต่างชาตินะคะก็ต้องเสียค่าบริการสี่สิบบาทค่ะ
แต่ถ้าเป็นเด็กหรือนักเรียนในเครื่องแบบเนี่ยยังเป็นเด็กดาว้องเนี่ยฮะถ้าแต่งตัวในเครื่องแบบมาเข้าชมฟรีครับ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะถ้าเราอยากจะเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก
จุดแรกที่แนะนำให้เข้าชมของเรื่องพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็คือในส่วนเกี่ยวกับเรื่องทางด้านอาจารย์ผู้เป็นปรมาจารย์ทางด้านนิติเวชศาสตร์ของศิริราชแล้วก็ของประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สงกรานต์นิยมเสน นะครับ ท่านเป็นปรมาจารย์ซึ่งนำเรื่องวิชาเกี่ยวกับเรื่องทางนิติเวชศาสตร์นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็เริ่มทำการเรียนการสอนกันในประเทศไทยนะครับ ก็คือของท่านเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่ท่านเคยเป็นหัวหน้าภาควิชานิติเวชศาสตร์คนแรกของศิริราชนะครับ นี่ก็คือเป็นโครงกระดูกของท่านเป็นโครงกระดูกจริงนะครับ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้วท่านก็บริจาคร่างของท่านมาให้โรงพยาบาลศิริราชครับ
เก็บความรู้สึกไว้ในใจลึกๆไม่เคยได้พูดไม่เคยได้กล่าว
อันนี้เป็นร่างจริงของซีอุยนะครับที่ทางหลังจากที่มีการประหารชีวิตตอนนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการเก็บร่างไว้ในส่วนตรงนี้นะครับในขณะนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับในส่วนการฆาตกรรมเด็กในขณะตอนนั้นเนี่ยมีเด็กที่หายไปแล้วก็มีผู้พบศพว่ามีการถูกเปิดพูดง่ายคือเปิดเอาอวัยวะภายในออกไปซึ่งในขณะนั้นเนี่ยซีอุยเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องสงสัยในส่วนตรงนั้นนะครับแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยต้องกราบเรียนตรงๆว่าเกี่ยวกับเรื่องประวัติอื่นๆอย่างเช่นการสืบสวนหรือเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินคดีในขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนแน่นอนเท่าไหร่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนรุ่นหลังเนี่ยก็จะมีข้อสงสัยหลายประการเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วซีอุยเนี่ยเป็นผู้กระทำจริงหรือเปล่า นะครับซึ่งในจุดตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ไม่สามารถที่จะยืนยันอะไรได้มากไปกว่านั้นแล้วนะครับแต่ว่าก็จะเกิดข้อกังขาเกิดขึ้นเพราะเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมในขณะนั้นเนี่ยมันมีบางส่วนซึ่งเป็นข้อสงสัยเช่นซีอุยเขาบอกว่าพูดไทยไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยเขาพูดแต่ภาษาจีนแต่ว่าการดำเนินการในศาลแล้วตอนนั้นมันไม่มีล่าม ดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้วิธีไหนในการสืบคดีหรือทำอะไรอย่างนี้กันอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับในส่วนตรงนั้นแต่ผลสุดท้ายเนี่ยซีอุยก็ถูกประหารชีวิตโดยการยิงเป้า
เออน้องๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าตอนที่ซีอุยเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดคดีซีอุยเขากินอะไรของคนบ้างคะคือกินอวัยวะอะไร
อืม ตามที่เขาบันทึกไว้ก็คือจะมีส่วนหัวใจนะครับแล้วก็ส่วนตับ นะครับที่ถูกกินใช่ครับ
ถูกหายไปจาก
ใช่ครับถูกหายไปนะครับแล้วก็ตามสำนวนคดีตอนนั้นเขาบอกว่าเขาพบเหมือนเป็นหัวใจกับตับ ที่อยู่ในบ้านของซีอุยด้วย
อย่างนี้แบบถือว่าแบบเขาเป็นโรคจิตป่ะคะหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นในปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นในกลุ่มลักษณะที่เป็นโรคความผิดปกติทางจิตแหละครับ ครับถ้าเป็นการวินิจฉัยปัจจุบันเพราะเป็นลักษณะที่เกิดจากการรับประทานสิ่งถ้าพูดง่ายๆคือสิ่งที่คนอื่นไม่รับประทาน ก็คดีนวลฉวีเองเนี่ยเป็นคดีที่เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับก็นวลฉวีเนี่ยก็เป็นพยาบาล นะครับตอนนั้นเนี่ยเขามีสามีเป็นหมอ นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตามที่ตามที่เป็นส่วนที่เป็นการบันทึกนะครับถ้าเราเห็นตรงนี้จะมีบันทึกอยู่นะครับอันนี้คือบันทึกฉบับจริง
ไม่กล้า ไม่กล้าอ่าน
นะครับของนวลฉวี นะครับตอนนั้นเนี่ยทางนวลฉวีเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าสามีอาจจะนอกใจ
อืม
นะครับซึ่งข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เนี่ยเราคงไม่สามารถจะขุดคุยอะไรได้มากนะครับแต่ก็สามีนวลฉวีเนี่ยคิดว่าทางคุณหมอซึ่งเป็นสามีเนี่ยเขานอกใจ
ไม่ทราบ
นะครับก็เลยมีการทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างเยอะนะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยนวลฉวีเนี่ยก็มีผู้พบว่าเป็นศพลอยอยู่ในน้ำ
ยิงเลย
นะครับถ้าน้องบางคนอยู่แถวนนทบุรีจะได้ยินสะพานนวลฉวี ตรงแถวๆอำเภอเมืองนนทบุรี
อืม
สะพานนั้นแหละก็คือเป็นสะพานซึ่งเขาพบศพนวลฉวีลอยอยู่ติดลงมาที่ตอม่อสะพาน
อืม
นะครับเขาก็เลยเรียกเป็นชื่อนั้นกัน
แล้วสภาพศพที่เจอนี่เป็นยังไงคะคือพบ
ตอนนั้นก็คือมีลักษณะก็คือถูกแทงนะครับเสื้อผ้าตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของศพที่พบ
อืม
นะครับอันนี้คือเสื้อผ้าของจริงเช่นกัน แต่ว่าส่วนตรงนี้เนี่ยรวมถึงมีดเล่มนี้ด้วยมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่เป็นหลักฐาน ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเขาตัดสินว่าเชื่อว่าเป็นมีดซึ่งใช้ก่อเหตุ นะครับขณะตอนนั้นเองเนี่ยเขาได้จับผู้ต้องหาได้สองคน นะครับก็คือเป็นผู้ต้องหาที่บอกว่าทำการจับนวลฉวีแล้วก็ใช้มีดแทงจนเสียชีวิต แล้วขณะนั้นก็คือมีการพูดง่ายๆคือมีการข่มขืนกระทำชำเราร่วมด้วย นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยทางศพเนี่ยก็ได้เอามาตรวจพิสูจน์นะครับมีการเก็บเรื่องวัตถุพยานต่างๆอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องคราบอสุจิเรื่องอะไรต่างๆไปร่วมด้วย
อืม
อย่างนี้บทสรุปของคดีนี้นี่คือยังไงคะ
บทสรุปของคดีตอนนั้นก็คือในส่วนผู้ต้องหาที่เป็นสองคนนะครับตอนนั้นเขาซัดทอดมาที่คุณหมอซึ่งเขาเป็นสามี นะครับแต่ว่าคดีนี้สุดท้ายก็คือมันยังไม่ได้จบซะทีเดียวเพราะว่าคุณหมอก็เสียชีวิตไปก่อนที่กระบวนการพิจารณามันจะจบ นะครับแต่ก็มีคนที่เป็นข้อกังขาเหมือนกันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปว่าหมอเขาเป็นคนทำหรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นผู้จ้างวาน ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นข้อต้องสงสัยอยู่แต่อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าในฐานะของทางนิติเวชศาสตร์หรืออะไรต่างๆตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ใช้ในการพิสูจน์หรือตัดสินในจุดตรงนี้ออกมาได้แต่ที่เหลือมันก็จะอยู่ในเรื่องขบวนการเกี่ยวกับเรื่องทางศาลเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
อืม
อืม
มีรูปด้านข้างอยู่ นะครับรูปนี้ก็คือเป็นรูปเป็นรูปของศพตอนนั้น
อืม
ที่มันมีรอยถูกแทงถ้าเข้ามาเห็น
อ๋อ
นะครับสภาพของศพตอนนั้นเนื่องจากลอยน้ำอยู่ศพก็เลยเริ่มจะเน่าๆบ้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลังตายก็คือศพเริ่มมีการเน่าไปบ้างเราจะเห็นว่าเส้นเลือดดำบริเวณตรงร่างกายมันมีการเน่าแล้วมันจะมีลักษณะที่ออกมาดำๆนะเราก็จะเห็นว่ามันมีรอยถูกแทงอยู่
อ
ตามร่างกายนะครับอันนี้ก็คือรูปในขณะตอนนั้นที่ได้ทำการตรวจชันสูตรพลิกศพนะครับร่วมกับการผ่าศพนะครับตรงด้านหลังก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง
ืม
ของเหมือนกันนะครับก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเป็น underwear นะครับเป็นเสื้อผ้าข้างใน นะครับก็เช่นกันนะครับนะ
เจอแล้วนะคะฝาแฝดป้าดำ
สูงไล่เลี่ยเลย
อันนี้คือที่เห็นแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นนี่ตับโดนแทงอย่างเงี้ยครับ อืม
อันนี้เห็นมีแบบตับแตกจากรถเฉียวตับแตกรถเฉียวหมดเลยแล้วไม่มีแบบร้อนตับแตกอะฮะ
ร้อนตับแตกนี่สงสัยต้องไปถามอาจารย์ปิง อันอันอันนี้นี่ความหมายมันคือตับตับที่เขามุงหลังคาเนี่ยครับ
คืออะไรคะ
เมื่อก่อนที่เขาชอบม้วนม้วนไอเนี้ยม้วนพวก
ไอสังกะสีป่ะคะหรืออะไร
ไอ เอออ๋อมันเป็นเหมือนพวกหญ้าเหมือนพวกฟางเหมือนพวกอะไรที่เขาม้วนเป็นตับตับเขามัดเป็นตับตับซึ่งพวกนี้เนี่ยพอร้อนมากๆตับนี่มันแตกมันขยายตัวมันแตกเขาก็เลยเรียกว่าร้อนตับแตก
อ๋อ
อันนี้ต้องตั้งใจเรียนนะครับถึงจะรู้
จริง
อันนี้หมอมารู้ทีหลังเลยนะ
อ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในส่วนของตับนะคะแต่เราจะโชว์ตับให้ดูค่ะโดยหนุ่มป๊อปสาวป๊อปนะคะ
ไปเที่ยวกันไหม
หนึ่ง หุยนะ เฮ้ยเธอ
เอาเหรอ
เข้าตับเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จภารกิจกันแล้วค่ะ
ใช่ก็อย่างที่บอกเลยเนาะพอดูเสร็จแล้วก็แบบรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรนะปลงแล้วก็หดหู่นะแต่ยังไงก็ตามอ่ะก็ต้องแบบขอขอบคุณแบบศาสตราจารย์นายแพทย์สงกรานต์นิยมเสนมากนะต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะคะที่บุกเบิกเรื่องนิติเวชศาสตร์นะคะให้แบบพวกเราแบบได้รู้ความจริงกันอย่างง่ายดายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายเนาะก็ลา
ครับก็หวังว่าน้องๆจะได้ความรู้จาก
พวกเรา
จากพวกเราจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ
ก็ กราบสวัสดีอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนทุกสาขานะน้องๆดาวองบ๊ายบายนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันที่เธอได้เดินเข้ามา ฉันรู้สึกว่าเธอ
นี่ฉันไม่ได้พามาถ่ายรายการดาวองนะสรุปฉันพามาถ่ายนี่พบหมอศิริราชเนี่ยเดี๋ยวพาไปพบคุณหมอ
อะไรพวกหมอศิริราช
มันเป็นรายการเธอเมื่อแบบห้าสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โหรู้ไวเลย วันนี้ผมมากันสองคนครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อีกหนึ่งไม่ใช่คน
คือแบบตึกที่เป็นแบบซีอุยอ่ะจริงๆว่าขึ้นไปแล้วแบบขนลุกเลยอ่ะคือถ้าแบบ ใครอยากลดน้ำหนักภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้มาที่นี่ทุกวันแล้วกินข้าวไม่ลงกินข้าวไม่ลง พี่พูดเลย
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า